หนึ่งธุรกิจในโลกของออนไลน์ เมื่อก่อนโน้ตเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำเมื่อก่อนโน้ตเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเรียนจบแล้วทำงานแล้วและอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็เลยได้มีการศึกษาค่ะ และก็ก้าวเข้ามาสู่โลกของออนไลน์ เพราะว่าก็คิดว่าณวันหนึ่งเราคงไม่อยากจะทำงานประจำไปจนถึงเราแก่ แต่เราควรจะมีธุรกิจสักอย่างหนึ่งเข้ามารองรับชีวิตของเราค่ะ เมื่อก้าวเข้ามาสู่โลกของออนไลน์และเปิดโอกาสตัวเองให้ได้เรียนรู้จึงได้ค้นพบว่าการใช้ต้นทุนร่วมเพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวมีสินค้าและโน้ตได้เจอแพลตฟอร์มดีๆค่ะ ที่จะบริหารจัดการระบบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบของสินค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของการส่งสินค้าให้กับลูกค้า โดยที่โน้ตสามารถอยู่ตรงนี้คีย์เข้าไปค่ะ ในการขายของได้ พอคีย์เสร็จปุ๊บบริษัทส่งของให้ แล้วก็นับเป็นยอดขายสะสมให้กับเราได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญบริหารจัดการระบบของตัวแทนจำหน่ายให้กับโน้ตได้ด้วย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดบริหารจัดการให้ มีฐานบริหารจัดการการเงินให้ด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะเริ่มต้นจริงๆ ทักทายกันเข้ามานะคะ ครูโน้ตนักปั้นมือทองค่ะ แม่ทีมอันดับหนึ่งของ The Icon Group ค่ะ